สวัสดีทุกคน พอดีว่าฉันต้องการคำแนะนำจากพวกคุณสักหน่อยนะ ฉันขอเท้าความก่อนละกัน พวกคุณจะได้ไม่งง คือเรื่องนี้มันเริ่มขึ้นจากอะไรที่เล็กน้อย แบบเล็กน้อยมากๆจริงๆ ตอนนั้นฉันกำลังหาต่างหูคู่หนึ่งของฉันอยู่ ปกติฉันก็จะถอดมันแล้วเอาไปเก็บไว้ในโถแก้วที่ฉันเอาไว้เก็บพวกต่างหูหรืออะไรแบบนี้โดยเฉพาะนั่นแหละ แต่มันมีคืนหนึ่งที่ฉันคงเหนื่อยมาก ฉันก็เลยถอดมันแล้วเอาไปวางไว้สักที่หนึ่งก่อนจะรีบไปอาบน้ำนอน ฉันใช้เวลาอยู่สักพักเลยล่ะในการหาต่างหูคู่นั้น และเมื่อฉันหามันเจอ ฉันก็รู้สึกโล่งใจพอสมควร เพราะต่างหูนั่นมันเป็นต่างหูคู่โปรดของฉัน ก่อนที่ฉันจะเอามันไปเก็บไว้ในโถตามแบบที่มันควรจะเป็น แล้วฉันก็ได้เจอกับต่างหูที่เพิ่มขึ้นมาอีกคู่หนึ่ง มันเป็นต่างหูที่ฉันไม่เคยเห็นมาก่อน มันมีรูปร่างที่เหมือนแท่งที่บิดเป็นเกลียว สีเงินของมันทำให้มันโดดเด่นกว่าต่างหูคู่อื่นๆในโถนั้น ฉันแน่ใจว่าฉันไม่เคยซื้อต่างหูแบบนี้มาก่อนแน่ๆ แถมฉันก็ไม่เคยเอาต่างหูสีเงินมาเก็บไว้ในโถของต่างหูสีดำแน่นอน แต่ก็อย่างที่ฉันบอกตั้งแต่แรกแล้วว่า อะไรแบบนี้มันเป็นเรื่องที่เล็กน้อยมากๆ ฉันก็เลยไม่ได้สนใจ แล้วก็แค่หยิบมันไปใส่ไว้ในโถอีกใบก็เท่านั้น ฉันคิดกับตัวเองว่าบางที ฉันอาจจะลืมว่าฉันซื้อ หรือได้มันมาจากไหนเองจริงๆละมั้ง แล้วฉันก็อาจจะแค่โยนมันเข้าไปรวมๆแบบไม่ได้ใส่ใจมันมาก ก็เลยไม่เคยสังเกตมันมาก่อน หรือไม่ก็คงจะเป็นเพื่อนของฉันสักคนที่ทำตกไว้ แล้วฉันก็เก็บได้ ก็เลยเอามาใส่ไว้ตรงนี้ เพื่อให้มันเด่นออกมาละมั้ง ฉันจะได้ไม่ลืมและเอาไปคืนพวกเขาเวลาที่เราเจอกันอีกครั้ง ถึงฉันจะสับสนและสงสัยเล็กน้อย แต่ฉันก็คิดว่าฉันควรจะเก็บมันเอาไว้ก่อนดีกว่า อีกอย่าง ถ้าเกิดว่าที่ฉันคิดมาทั้งหมดมันผิด และมันไม่ใช่ของเพื่อนฉันแล้วก็ การมีต่างหูเพิ่มขึ้นมาอีกคู่หนึ่ง มันก็ไม่ได้เสียหายอะไรนี่ จริงไหม แต่ในวันต่อมาที่ฉันเปิดลิ้นชักห้องครัว เพื่อที่จะหยิบส้อมมาจิ้มขนมกินนั่นเอง ฉันก็ได้เจอกับอะไรแปลกๆ มันคือส้อมคันหนึ่ง ส้อมที่ฉันไม่เคยเห็นมันมาก่อนในชีวิต ฉันหยิบมันขึ้นมาดูด้วยความแปลกใจ คือต้องบอกก่อนว่า เวลาที่ฉันซื้อพวกข้าวของเครื่องใช้ในครัวหรือในบ้านเนี่ย ฉันจะซื้อมันทั้งเซ็ตเพื่อให้มันเข้าชุดกัน แต่เจ้าส้อมอันนี้มันกลับมีดีไซน์ที่ไม่เข้ากับเครื่องครัวชิ้นอื่นในลิ้นชักของฉันเลยนี่สิ ฉันอยู่บ้านนี้คนเดียว คนที่มาหาฉันที่บ้านก็ไม่ได้มีเยอะ ปีหนึ่งจะมีคนมาหาที่บ้านฉันไม่เกินสามรอบเลยด้วยซ้ำมั้ง แล้วไอ้ส้อมแปลกๆนี่ มันมาจากไหนกันล่ะเนี่ย การปรากฏตัวขึ้นของส้อมประหลาดนี่ทำให้ฉันรู้สึกสับสนและมึนงงมากกว่าต่างหูคู่เมื่อวานนี้ซะอีก และมันก็ทำให้ฉันเริ่มรู้สึกไม่ค่อยสบายใจด้วย หรือว่ามันจะมีใครบุกรุกเข้ามาในบ้านของฉันกันนะ แต่ในโลกนี้มันจะมีคนที่บุกรุกเข้าบ้านคนอื่น เพื่อที่จะเอาส้อมแปลกๆมาใส่ไว้ในลิ้นชักของบ้านที่พวกเขาแอบเข้ามาจริงๆหรอ ฉันขอบอกเลยนะว่าฉันไม่เคยหยิบส้อมอันนั้นมาใช้เลยหลังจากที่เจอมัน คือรูปร่างมันค่อนข้างที่จะประหลาดนะ แล้วฉันก็ไม่ชอบความรู้สึกเวลาที่มันอยู่ในมือของฉันด้วย ต่อมาฉันก็เจอปากกาที่ไม่ใช่ของฉันอยู่ในโหลใส่เครื่องเขียนบนโต๊ะทำงาน ทำไมฉันถึงรู้ว่ามันไม่ใช่ของฉันแน่ๆนะหรอ ก็เพราะว่าฉันเป็นพวกที่ชอบทำของชิ้นเล็กๆหายยังไงล่ะ แล้วฝาปากกาเนี่ยก็น่าจะเป็นสิ่งของที่ฉันทำหายบ่อยที่สุดเป็นลำดับต้นๆเลยด้วย เพราะฉะนั้นปากกาของฉันทั้งหมดในช่วงห้าปีหลังมานี่ก็เลยเป็นแบบกดล้วนๆ แต่ไอ้เจ้าปากกาด้ามนี้มันดันเป็นแบบมีฝาปิดนะสิ แล้วมันก็ไม่ใช่ฝาปิดแบบธรรมดาด้วยนะ มันเป็นฝาแบบเกลียวที่คุณจะต้องหมุนบิดมันจนแน่นเวลาที่จะปิด ดีไซน์โดยรวมของมันมองปราดเดียวก็รู้ได้เลยว่ามันต้องเป็นของที่มีราคาพอสมควรแน่ๆ เพราะแบบนั้นฉันก็เลยเลือกที่จะเก็บมันเอาไว้ แต่ฉันก็ไม่เคยใช้มันหรอกนะ มันเหมือนกับส้อมนั่นแหละ คือมันรู้สึกแปลกๆเวลาที่อยู่ในมือของฉันน่ะ แถมหัวของปากกาด้ามนี้มันก็ใหญ่แล้วก็ทู่ด้วย มันก็เลยได้รับตำแหน่งของตกแต่งโต๊ะไปโดยปริยาย ถึงตอนนี้พวกคุณคงอยากจะถามฉันแล้วว่าทำไมฉันถึงไม่พยายามหาต้นตอว่าของพวกนี้น่ะมันมาจากไหนแบบจริงจังสักทีล่ะ คือสำหรับฉันไอ้อะไรแบบนี้น่ะมันเป็นเรื่องที่เล็กน้อยมากๆเกินกว่าที่ฉันจะใส่ใจกับมันน่ะ พวกคุณก็คงไม่รื้อบ้านทั้งหลังแค่เพราะเจอต่างหูที่ไม่คุ้นตา เจอส้อมแปลกๆอันหนึ่งโผล่มาในลิ้นชัก หรือเจอปากกาที่ดูสวยโดดเด่นมาเสียบรวมๆกับปากกาธรรมดาธรรมดาของคุณอยู่ในโถบนโต๊ะทำงานกันจริงๆหรอก ใช่ไหมล่ะ และเอาจริงๆส่วนหนึ่งมันก็เป็นเพราะฉันเองก็ยังแอบไม่มั่นใจในตัวเองด้วย เพราะคนเรามักจะลืมนั่นลืมนี่กันได้ตลอดเวลานี่นา เนอะ บางทีฉันอาจจะเป็นคนเอาของพวกนี้กลับมาบ้านเองก็ได้ ฉันอาจจะได้รับมันมาเพราะมีคนให้หรืออะไรแบบนั้น แล้วพอมันเป็นสิ่งของชิ้นเล็กๆฉันก็เลยไม่ได้ใส่ใจมันแล้วก็ลืมมันไปเลย แต่กับร่มเนี่ย มันเป็นอีกเรื่องนึงเลยนะ ฉันมีที่เก็บร่มอยู่ตรงประตูหน้าบ้านแล้วฉันก็มีร่มอยู่แล้วสองคัน ซึ่งฉันก็ชอบมันทั้งคู่มากๆจนไม่เคยเอาร่มที่ไหนเข้ามาในบ้านอีกเลยมาหลายปีแล้ว แต่หลังจากเหตุการณ์ที่ฉันเจอปากกานั้นได้สองสามวัน ฉันก็เจอผู้บุกรุกคันหนึ่งในที่เก็บร่มของฉัน ที่ฉันสังเกตเห็นมันช้าขนาดนี้ อาจจะเป็นเพราะอากาศที่มีแดดจ้าตลอดทุกวันในช่วงนี้ เลยทำให้ฉันไม่คิดที่จะสนใจร่มเลยสักนิด แต่เมื่อวันที่ฝนตกมาถึง ฉันก็เจอเจ้าร่มคันที่สามนั่น เจ้าร่มคันนี้มันเป็นสีเทาหม่นๆแบบผู้ดี แถมตรงด้ามจับรูปตัวยูนั่นก็ทำมาจากหนังซะด้วย ขนาดฉันที่ไม่ได้ซื้อร่มใหม่มานานมากๆ เพราะยังไม่เจอร่มคันไหนที่ถูกใจ แถมฉันก็เป็นคนที่เรื่องมากเรื่องร่มพอสมควรเนี่ย ฉันก็ยังพูดได้อย่างเต็มปากเลยว่า ร่มคันนี้มันสวยและดูดีมากจริงๆ แต่ปัญหาคือมันไม่ค่อยเข้ากับมือของฉันสักเท่าไหร่ เหมือนของทุกอย่างที่โผล่มาในช่วงนี้นั่นแหละ ฉันรู้สึกแปลกๆ เวลาที่มันอยู่ในมือของฉัน ที่แปลกกว่าความรู้สึกเวลาจับมันก็คือ สัมผัสของมัน มันไม่เหมือนกับหนังที่ถูกตากจนแห้งแล้วฟอกหรือทำสีมาอย่างดี แต่มันดันให้ความรู้สึกลื่นๆนิดหน่อย ราวกับว่ามันยังมีชีวิตอยู่ มันเหมือนกับเวลาที่คุณกำลังจับมือกับใครสักคนอยู่จริงๆเลยล่ะ ถ้าเกิดว่าคุณได้ลองถือมันสักครั้ง คุณก็น่าจะเข้าใจ นั่นน่าจะเป็นของชิ้นแรกเลยมั้ง ที่ฉันเอามันไปทิ้ง เพราะนอกจากความรู้สึกทั้งหมดที่ฉันบอกคุณไปแล้วน่ะ ฉันก็ยังสัมผัสได้เลยว่า มันเหมือนกับมีชีพจรเต้นตุบๆ แผ่ออกมาจากด้ามจับของร่มคันนั้นด้วย สิ่งต่อมาที่ฉันเจอก็คือเสื้อโค้ทตัวใหญ่ที่มีฮูดที่ประดับด้วยขนฟูๆของสัตว์สักชนิด ที่ขนของมันถูกเล็มแต่งมาอย่างปราณีต แขวนอยู่ในตู้เสื้อผ้าของฉัน ขนนั่นมันนุ่มมากๆเลยล่ะ แต่ที่แปลกก็คือ เหมือนมันจะผลัดขนได้ด้วยนี่สิ คนที่เลี้ยงหมาหรือแมวน่าจะเข้าใจดีนะ คือมันมีขนติดมือของฉันมาด้วยตอนที่ฉันจับมัน แต่จำนวนขนบนเสื้อโค้ทตัวนั้น มันกลับไม่ได้ดูลดลงไปเลยสักนิด เอาจริงๆ ฉันแอบหงุดหงิดนิดหน่อยกับมันด้วย เพราะมันทำให้ฉันคันยุบยิบในตอนที่เผลอไปเกาที่หน้า ก่อนที่จะเห็นขนพวกนั้นติดมือออกมา เสื้อโค้ทตัวนั้นเป็นไซส์ที่ฉันใส่พอดี แล้วมันก็อุ่นมากๆด้วย แต่พวกคุณคงจะแปลกใจแน่ๆ ถ้าฉันจะบอกพวกคุณว่าฉันเอามันไปบริจาคในวันรุ่งขึ้น คืองี้นะ เสียงที่มันทำตอนกลางคืนนะมันทำให้ฉันนอนไม่ค่อยหลับนะ จนถึงตอนนี้มันกลายเป็นว่าฉันจะรู้สึกเหนื่อยใจมากกว่าที่จะรู้สึกแปลกใจหรือประหลาดใจไปแล้วล่ะ ในตอนที่จะต้องเจอกับของอะไรแปลกๆที่โผล่ขึ้นมาในบ้าน เมื่อวานฉันเจอเก้าอี้โซฟาอย่างดีตัวหนึ่งโผล่มาในห้องนั่งเล่นของฉันด้วยนะ ฉันขออธิบายเพิ่มเติมก่อน คือของพวกนี้เนี่ย นอกจากมันจะไม่ได้โผล่มาในแต่ละที่แบบสุ่มๆให้เกะกะเล่นแล้ว ส่วนมากมันยังเข้ากับของชิ้นอื่นๆในบ้านของฉันอีกต่างหาก มันน่าจะเรียนรู้จากตอนที่ฉันไม่สนใจส้อมนั่น หรือรู้ได้ทันทีว่ามันเป็นสิ่งแปลกปลอมในบ้าน สิ่งเดียวที่ทำให้ฉันมีปัญหากับเก้าอี้ตัวนี้ก็คือ มันจะส่งเสียงเหมือนกับมันถอนหายใจออกมาทุกครั้งที่ฉันนั่งนี่สิ ไม่สิ ต้องเรียกว่าเสียงครางถึงจะตรงกว่า เพราะมันครางคล้ายๆกับเวลาที่มีคนทำกิจกรรมกันบนเตียงยังไงอย่างนั้น และฉันก็ไม่ชอบมันเลยให้ตายเถอะ ฉันคิดว่าฉันอาจจะต้องเลิกเขียนเกี่ยวกับเรื่องนี้เร็วๆนี้แล้วล่ะ ไม่ใช่อะไรหรอกนะ คือเจ้าคีย์บอร์ดที่ฉันใช้ตอนนี้นี่สิ ฉันรู้สึกเหมือนกับว่ามันเริ่มสู้มือฉันมากขึ้น เวลาที่ฉันใช้มันพิมพ์อะไรสักอย่าง รวมไปถึงตอนนี้น่ะ นี่ยังไม่รวมกับพวกรูปบนผนังที่ฉันก็ไม่ทันรู้ตัวว่า พวกมันย้ายมาอยู่ตรงหัวเตียงของฉันตั้งแต่ตอนไหน พวกมันชอบทำท่ายืดตัวแปลกๆ เหมือนคนเมื่อย ที่ฉันดูแล้วรู้สึก เหมือนโดนสะกดจิตเลยล่ะ คือท่ามันแปลกจนฉันอดไม่ได้ที่จะจ้องดูมันจนไม่ได้ทำอะไรเป็นชิ้นเป็นอันน่ะ ฉันก็แอบคิดเหมือนกันนะว่าบางทีเรื่องทั้งหมดนี่มันอาจจะเป็นเรื่องที่ฉันคิดไปเองก็ได้ ฉันก็เลยบอกแม่ของฉันว่าให้เธอช่วยมาอยู่เฝ้าบ้านของฉันหน่อยได้ไหม เพราะฉันจะต้องออกไปทำงานข้างนอกวันหนึ่ง แล้วฉันก็บอกแม่แบบที่กำลังเล่าให้พวกคุณฟังอยู่แล้วด้วยว่ามันมีเรื่องแปลกๆอะไรเกิดขึ้นมาบ้างในช่วงนี้ วันนั้นเธอมาถึงบ้านฉันตอนที่ฉันออกไปแล้ว เธอมีกุญแจสำรองบ้านของฉันอยู่ นั่นก็เลยไม่เป็นปัญหาสำหรับเธอ แต่แม่ก็อยู่ในบ้านฉันได้ไม่นานนักหรอก แม่ส่งข้อความมาบอกฉันแทบจะในทันที หลังจากที่เธอส่งข้อความแรกมาบอกฉันว่าเธอมาถึงบ้านของฉันแล้ว ว่าเธอจะไม่อยู่ที่นี่ และเธอก็จะไม่ยอมให้ฉันอยู่ที่นี่ต่อด้วยเหมือนกัน แม่ยังบอกกับฉันอีกว่า เธอไม่ยอมให้ฉันกลับไปที่นั่นอีกแล้ว และให้ไปเจอกับเธอที่บ้านของเธอแทน เธอบอกว่าสิ่งที่เธอเจอมันน่ากลัวและน่าขนลุกมาก เหมือนเธอจะพูดอะไรสักอย่างเกี่ยวกับพรมหน้าบ้านที่มีนิ้วมือยื่นออกมาเต็มไปหมดด้วยนะ แต่แม่ก็เป็นคนที่ชอบพูดอะไรเว่อร์ๆอยู่แล้วเป็นปกตินะ แต่ก็นั่นแหละ เพื่อความสบายใจของเธอ ฉันว่าฉันก็คงจะไปอยู่ที่บ้านของแม่สักพัก แต่ต้องเป็นหลังจากที่ฉันกลับไปเก็บของก่อนนะนะ ฉันว่ามันก็ดีเหมือนกัน ฉันจะได้ถือโอกาสพักผ่อนไปด้วยเลยในตัว ลูกค้าของงานที่ฉันเพิ่งออกไปปิดจ็อบมาล่าสุดเนี่ย ทำให้ฉันหัวปวดจนปวดหัวเลยล่ะ อันดับแรกเลยก็คือ ฉันจะต้องไปเอากระเป๋าเดินทางที่อยู่ในตู้เก็บของที่โถงกลางบ้านก่อน แต่ฉันขอพูดตรงๆเลยนะว่า ฉันรู้สึกกังวลพอสมควรที่จะต้องไปยุ่งกับตู้นั่น คือตู้นั่นมันชอบเปิดปิดได้เองนะ แล้วฉันก็ไม่ชอบเสียงหายใจดังๆที่มันทำด้วย เอาล่ะ ถึงตอนนี้ฉันคิดว่าพวกคุณน่าจะได้ยินมามากพอที่จะเข้าใจปัญหาของฉันแล้ว คือฉันอยากจะถามพวกคุณว่า มีใครพอจะแนะนำวิธีรับมือกับตู้เก็บของหายใจได้ ให้ฉันได้บ้างไหมอ่ะ